ครับสวัสดีครับข้างหลังภาพครับผมข้างหลังภาพเนาะครับเนาะเบิ่งเสือต่างหน้าเพิ่นว่าเบิ่งลอกต่างตัวแทนเพิ่นเว้า นี่มารับอากาศยามเช้าเนาะครับเนาะรับอากาศยามเช้าเฮามื้อนี้ บ่เว้าหลายให้ไกลห่างเพิ่นว่า เอากันเลยก็ว่ารับอากาศยามเช้าก็ดูวิวกันไปเลยเฮา ลุงโรจน์นี่มักวิวเด้ ดูวิวดูวิวแต่มันกินไม่ได้แต่มันทำให้ใจจิตใจเรามีความสุขและความเยือกเย็น หุ่นหางสีน้ำปับปับ ชะโดครับผมพุ่น หางสีน้ำปับปับ หันสวบอยู่พุ่น แต่ว่าถ้าผมไปพุ่นมันมาสวบอยู่นี้ ผมมานี้มันไปพุ่น ว้าย มันให้ก็ทะลกนกประดนผมได้ครับผมลุงแน่ก็ยังประปานได้นี่ เช้านี้เขาจะมาดักเบิ่งครับผมว่ามันจะไปไหน มาลุ้นนี่นะครับเด้อซอยผมลุ้นน้ำ ว่าจะไปแบบใด มืดครึ้มอยู่ทางพุ่น เบิ่งว่ามันจะไปแบบใดมาแบบใดเฮา หมกโลกขึ้นมาดูจากบาท มันสิซ้ำใดเดียวนี่ สิแห้งแท้ มากคือได้อันแห้งๆนี่ จะเจอทรงบินได้บาทเนี่ยเดี๋ยวจังๆเนี่ยผมจะเปิดให้เบิ่งอีกจักทีนึงนะครับเด้อ เอามาดักมันก่อน